สวัสดีครับ ผมต้อมพู่กันครับ ก็มีแฟนคลับนะครับ Messenger มาถามนะครับว่าให้ลงคลิปเรียวสูตรไอ้เบ็ดปลาไหลให้ดูเรื่องวะนะครับ ผมก็จะมาบอกครับก่อนอื่นครับนี่ครับ ไปซื้อเบ็ดครับ ไปซื้อเบ็ดตาดาวครับนี่กล่องสีเหลืองๆแบบนี้ครับกล่องสีเหลืองแบบนี้ ใช้เบอร์สิบสี่นะครับใช้เบอร์สิบสี่นะเบอร์สิบสี่เด้อผมบอกไว้เบอร์สิบสี่นะครับ แล้วก็ไปซื้อเชือกนะครับ ด้ายรังเก้าบอกเขาว่าเชือกด้ายรังเก้านะครับแล้วก็ไปตัดแล้วก็ไปหาโฟมเนี่ยโฟมโฟมหนาๆหน่อยครับที่เขาเอาไว้รองพวกตู้เย็นทีวีอะไรพวกนี้นะครับเครื่องซักผ้าก็ไปตัดนะครับเนี่ยตัดแบบนี้นะครับ แล้วท่านก็มามัดเบ็ดนะครับมามัดเบ็ดด้วยเชือกด้ายรังเก่านี่เบ็ดนี่นี่คือเบ็ดเบอร์สิบสี่นะครับแล้วก็ใช้เชือกยาวนะครับ ยาวประมาณเนี่ยมือนี่สุดมือเองเลยนะครับเนี่ยประมาณนี้จนถึงนะครับประมาณอกเราเนี่ยยาวประมาณหนึ่งวานี่ครับยาวนี่ประมาณหนึ่งแขนนึงนี่นะครับยาวนี่แล้วก็มัดผูกใส่ก็โฟมนะครับมัดผูกใส่ก็โฟมนะครับ เวลาเราไปใส่นะครับ รับรองว่าไม่มีนะครับ ถ้าตรงไหนมีปลาไหลนะครับ เป็นบ่อปลาไหลนี่เรียบร้อยหมดครับ นี่คือสูตรเด็ดๆครับผมส่วนเหยื่อนะครับใช้เหยื่อสีเดือนครับนะครับใส่เหยื่อใส่เดือนเองนี่แหละนะครับ แล้วก็มัดนี่ครับมัดใส่ก็โฟมให้เรียบร้อยครับ เวลาเราม้วนเก็บก็ม้วนเก็บธรรมดาครับม้วนเก็บเลยครับม้วนเก็บแล้วก็เอาเบ็ดเกาะไว้ครับ นี่แหละครับ คือสูตรเด็ดเบ็ดปลาไหลของต้อมพู่กันครับ รับรองได้ผลแน่นอนครับ ขอบคุณมากครับอ๋อนี่นะครับเบ็ดนะครับเบ็ดตาดาวสีเหลืองนะครับเด้อขอบคุณครับผม